بدأت أزمة Devil's Breath، الدنيا باظت، وكأن كل الأشرار اللي ضد سبايدي منتشرين في كل حتة. أنا عملت اللي عليا، وبعد كل ده صدقوا أو لأ عضلي عنكبوت
อ๋อไม่ได้เรียกคอสปีด
وبدأت أفضل.
ซี พี ยู
ما كنتش عايز أقلق ماما، فرحت البيت، ودلوقتي
ลง เกมให้นะครับลงเกมให้สำหรับ
بقينا الأخين سبايدرز. كان بيدربني، وبعدها أنا بقيت هايل في المرجحة بالشبكة بتاعتي.
เครื่องที่ประกอบที่ร้านนะครับ อันนี้ออฟไลน์หมดเลยนะครับบางตัวจะ เล่นออนไลน์
أنا لسه بتعلم أوفق بين الالتزام وبين كل حاجة تانية في حياتي،
ได้นะครับแต่ว่า test ประสิทธิภาพจริงๆออฟไลน์นะครับ
مدرستي وصحابي وبيتي الجديد. أنا نقلت لهارلم من كام أسبوع، بس أقول لكم حاجة، أنا متحمس فعلا أعرف المستقبل مخبيلي إيه.
ตัวนี้เป็น ไอ ห้า นะครับ เป็น สิบสอง
لحد من سنة كانت حياتي طبيعية جدا، عشت في أحسن مكان في الوجود، بروكلين. يا سلام، أنا أسرتي هادية جدا، بحب العلوم وبحب الأبطال الخارقين، بس كل حاجة اتغيرت لما بابا مات في انفجار مبنى البلدية.
นี้ประกอบขายนะครับ อยู่ที่
أنا
หมื่นแปด
أنا ما صدقتش إنه مات،
นะครับ หมื่นแปดพัน
بس بيتر
หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
أنا سبايدر مان، واللي اكتشفت بعد كده إن دي جناية صح؟
เป็นอ่า ไอห้า นะครับ
ولما بدأت أزمة Devil's Breath
ไอ ห้าตัวนี้การ์ดจอ เป็นอาร์
الدنيا باظت،
เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์
وكأن كل الأشرار اللي ضد سبايدي منتشرين في كل حتة.
ห้าเจ็ดศูนย์เอ็กซ์ ที นะ ครับแปดกิกนะครับ
أنا عملت اللي عليا، وبعد كل ده
Power Supply นะครับ
صدقوا أو لأ عضلي عنكبوت
Corsair นะครับ ซีเอ็กซ์
وبدأ.
เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์
مش عايز أقلق ماما، فرحت البيت،
แปดสิบ plus นะครับ แรม สิบหก กิกนะครับแปดบวกแปด
ودلوقتي
บัส
بقينا الأخين سبايدر.
สามสี่หกหก นะครับ
كان بيدربني، وبعدها أنا بقيت هايل في المرجحة بالشبكة بتاعتي.
แรมใส่ได้สี่ สล็อตนะสำหรับตัวนี้ อ่าแล้วก็เป็น เอ็ มทู
أنا لسه بتعلم أوفق بين الالتزام وبين كل حاجة تانية في حياتي،
นะครับ เอ็น วีเอ็ม อี ของ Samsung นะ ครับ อาร์ พี เอ็ม เก้าแปดหนึ่ง หนึ่งเทราไบต์นะ
مدرستي وأصحابي وبيتي الجديد.
ครับ แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ Seagate อีก
أنا نقلت لهارلم من كام أسبوع،
หนึ่ง เทรา ไบต์นะครับ เต็ม เต็มจัดไปเลยนะครับระบบระบายความร้อนที่ค่อนข้างจะดีสำหรับเคส
بس أقول لكم حاجة، أنا متحمس فعلا أعرف المستقبل.
Gigabyte ตัวนี้นะครับ โดยจะมีพัดลมด้านหน้า สาม ตัวนะครับ ด้านหลังตัวหนึ่งนะครับ flow ลมได้ดีเลยนะครับผม อืม นะ ก็มี ภาพสวยๆนะครับสำหรับอ่า driver การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ตัวใหม่นะครับของ ไอ ห้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที ภาพนี้จะผมว่ามันจะคมชัดกว่าตัว อ่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะ อันนี้มุมมองนะครับ ความแรงก็ อ่า พอๆกันนะครับ หรือว่าอาจจะ ทำได้ดีกว่าในบางเกมนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว สามศูนย์หกศูนย์ Ti แล้วอาจจะ อ่า frame rate อาจจะน้อยกว่านะครับ อาจจะ ห้า เฟรม สิบ เฟรม หรือว่าคือแบบ เอาเป็นว่า สู้ไม่ได้นะครับ อ่า ก็อาจจะแต่แต่แต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ อ่า ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานี่ ก็ สู้ได้เลยนะครับ นะครับ แทบจะไม่แตกต่างนะครับ บางเกมอาจจะลื่นไหลกว่านะครับ
عفوا.
จริงๆเทียบกับตัว Ti ก็ต่างกัน อาจจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ไม่ประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ พอเล่นเกมแล้วแต่ว่าถ้าเป็นภาพนี้จะคมมากนะคมชัดมากนะครับ
هساعدك. شكرا. تمام. طيب آه، هتضيف آه، سبايدر مان الجديد؟ هو لا آه ممكن، بس الأصلي المفضل ليا. أيوة فاهم. صحيح، هو محل تايو قريب؟ أيوة، علامة صفرا عند المبنى، هتشوفها.
ไม่ได้เรียกคอสปีด
شكرا.
ขึ้นมาดู
شغل حلو قوي.
แต่ว่าสังเกต
نسيت مساحة العنكبوت الجديد احتياط.
รู้สึกว่าอ้าว เฮ้ย ดู จี พี ยู นี่ ความร้อน นะครับ ค่อนข้างจะพอสมควรเลย แต่สำหรับการ์ดจอนะครับ ถ้าเล่นเกมนะครับ ก็ ปรับไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวจะปรับ รอบ ตัว พัดลมขึ้นไปหน่อยนะ นะครับ ไปนิดนึง ครับ ก็ลดเป็นสิบเลย ลดเป็นสิบองศา แต่ว่า ภาพสวยมากเลยนะครับตัวนี้ การ์ดจอตัวนี้ภาพแบบโอ้โห คมมากนะครับ ผมจะเน้นไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
لازم أروح شمال المدينة وأجيب هدوم جديدة للخروج.
นี่นะครับ test ให้ทุกเกมนะครับอันนี้ลงไปที่ตัว ฮาร์ดดิสก์ หนึ่งเทราไบต์นะครับ หนึ่งพัน กิกนั่นเองครับก็เหลือๆนะ อ่าต้องใช้สองมือ เอ๊บอ่าฮะ ภาพสวยภาพสวย โอเคเนาะอ่า นี่นะครับ สวยเลยนะเพื่อนๆท่านไหนสนใจสอบถามทักทายมา test เครื่องได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ใช่ลงแค่ เกมเดียวนะลงเยอะนะครับ หลายเกมมากนะครับ ออฟไลน์ก็คือเล่นได้นะครับเล่นได้โดยไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า พวก Open World ที่เล่นแบบยาวๆก็ สบายเลยนะครับเล่นได้เลยนะครับหรือท่านไหนที่จะต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเล่นออฟไลน์ได้นะครับ เปิด option ออฟไลน์ได้นะครับเป็นบางตัวนะครับอยู่ที่ตัวเกมนะครับที่ลง แต่ว่าท่านจะโหลดใหม่ก็ยังได้นะครับ ก็คือฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันสองเทราไบต์ ถ้ารวมกันนะก็คือ เอส เอส ดี เอ็ม ทู นี่ก็หนึ่งเทราไบต์แล้วพันกิกบวกฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์ที่เป็นฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า อีกหนึ่งเทราไบต์ของ Seagate นะครับ อ่า NVMe ของ Samsung นะครับหนึ่งเทราไบต์เหลือเฟือนะครับสำหรับตัวนี้ การ์ดจอ ดูเล็บนะครับแรงแล้วก็ภาพนี่สวยนะครับคมคมชัดมากเนาะสำหรับตัวภาพนะ อ่าตัว ตัวไฟตัวนี้สามารถที่จะปรับได้นะ อืม อืมปรับสีได้เลย ชอบแบบไหน ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับสามารถที่จะเข้ามาดูนะครับ มาทดสอบได้ซื้อตัวนี้นะครับจะมีของแถมนะครับเป็น ตัวคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ gaming นะ แถมให้นะครับ นะครับผม ลื่นไหลนะครับลื่นไหลสวยๆนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับลงไป หลายตัวแล้วนะรู้สึกนะครับลงไป อ่าแต่ละเกมนี้ก็เน้นสวยนะครับสเปคอ่าตัวนี้เล่นได้เกือบทุกเกมเลยนะครับก็จริงๆเท่าที่ผมลงมาก็เล่นได้ทุกเกมนะครับแต่ว่าการปรับเนี่ย ตามความเหมาะสมนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ปรับก็เกือบสุดได้ทุกเกมเลยนะครับแต่ว่า นะครับมันไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าดูภาพแล้วก็ความ smooth มันค่อนข้างจะโอเคแล้วนะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็ได้ very นะครับ ปรับแบบเอ่อ Ultra นี่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะทำให้ตัวชิปเซ็ตร้อนนะครับสำหรับการ์ดจอนะ คือคือว่าหลายๆท่านเข้าใจว่า ปรับ อ่ากราฟิกนะครับ อ่าเพื่อที่จะ test ประสิทธิภาพของตัว อ่าตัวฮาร์ดแวร์ของตัวเองครับ ยิ่งปรับได้เยอะนะครับก็แสดงว่าของตัวเองนั้น อ่าเหมือนกับว่าอ่าเป็นสเปคที่สูงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข้าใจแค่นั้นนะครับ บางทียังไม่เข้าใจว่าพอท่านปรับสูงปุ๊บนะฮะ สิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับมันจะทำให้ตัวชิปเซ็ตร้อนเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับหลายๆท่านอาจจะเข้าใจแต่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับยิ่งท่านปรับ การทำงานที่สูงขึ้นสำหรับการ์ดจอนะครับ อ่า นะครับปรับกราฟิกนะครับเหมือนเรา เหยียบคันเร่งรถยนต์นะครับยิ่งเหยียบมาก นะครับ อ่าเขาให้ขับร้อยยี่ก็ก็โอเคอยู่แล้วนะครับแต่ท่านขับร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้นะครับแน่นอนนะครับการกินน้ำมันแล้วก็ อ่าการทำงานนะครับประสิทธิภาพอะไรต่างๆมันจะทำงานมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับการเสื่อมสภาพก็เร็วขึ้นนะครับ อยากให้เข้าใจจุดนี้นะนะครับผม อ่าเอาที่พอประมาณนะครับพอใจนะครับแต่สำหรับท่านที่อ่า ติดตั้งระบบน้ำนะครับติดตั้งระบบน้ำ นะครับระบบน้ำเปิดอ่าแน่นอนอันนี้สามารถที่จะปรับได้ เยอะกว่าเนื่องจากว่าการระบายความร้อนของระบบน้ำนี่ดีกว่านะครับ มันก็จะทำให้อุณหภูมิของตัวการ์ดจอชิปเซ็ตต่างๆนะครับ ลดลงไปเยอะมากนะครับ ทางนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องดูด้วยนะครับ รายละเอียดนะครับของการปรับ การทำงานปรับค่าต่างๆนะครับ ของการทำงานของตัวเครื่องนะครับเวลาเล่นเกมนะครับ บางคนได้ ปรับสุดยิ่งแบบโอ้โหอ่าแสดงว่าเครื่องแรงมากอะไรประมาณนี้ อ่านะครับบาง ตัวนี้ก็ปรับได้หมดนะครับแต่ว่า พอปรับปุ๊บแล้วเนี่ยตัวอุณหภูมิตรงนี้ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับเยอะมากถ้าสังเกตดีๆตอนแรกมันจะ วิ่งไปที่เจ็ดสิบกว่านะครับสำหรับ จี พี ยู นะครับแต่ว่าความร้อนประมาณนี้ก็โอเคนะ ไม่ถือว่าร้อนนะครับอ่าสำหรับ เราเล่นเกมนะครับ เวลาเล่นเกมฮะไม่ไม่ไม่ถือว่าร้อนนะครับ ถือว่าธรรมดามากนะครับอุณหภูมิประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ให้มันโชว์ Core Speed ซี พี ยู ครั้งต่อไปเนาะ อันนี้ทำงานแค่เห็นไหม ทำงานน้อยนะครับตัวเกมนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับแต่ละเกมไม่เหมือนกันนะครับก็เราก็ต้องลงเทียบนะครับลง test ลงทดสอบกันไป วันนี้ก็เล่นได้หมดนะครับทุกเกมอยู่แล้ว นะครับ ความจุก็เยอะเลยนะครับตัวนี้เยอะเลยนะครับ เอ่อ เป็น เมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้ <laughs> ตัว test นะครับแต่เมาส์คีย์บอร์ดที่จะแถมเป็น อาร์ จี บี Gaming นะครับอ่ามีไฟนะครับทุกตัวเลยนะครับสำหรับตัวอักษร นะครับอ่าอันนี้ก็ test ทุกเกมที่ลงไปจะต้อง test นะครับจะไม่เด้งนะครับ เข้าเกมปุ๊บต้องเล่นได้นะครับไม่ไม่ใช่เข้าเกมปุ๊บเด้งนู่นนี่นั่นจอฟ้าอะไรอย่างนี้อันนั้นคือใช้งานไม่ได้นะครับสำหรับเครื่องที่ประกอบนะ อาจจะเป็นเครื่องใหม่หรือมือสองหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นอาการนั้นคือไม่ผ่านนะครับ อ่า สำหรับสำหรับที่ผมทำนะ ทั้งน้ำเปิดน้ำปิดผมจะ test หมดเลย ในน้ำเปิดนี่ขายหมดแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นน้ำน้ำปิดนะครับยังไม่ได้ลง นะครับ อ่าเอาตัวตัวนี้ก่อนนะครับ ไอ ห้า มาก่อนนะครับ ขายราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ อ่า หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ สามารถที่จะทดสอบหรือ test ได้เมมบอร์ด ซี พี ยู มีประกันถึงหกเก้านะครับสองห้าหกเก้านะ อันนี้หกหกนะครับก็อีกสองปีกว่าๆเลย อะไรสักอย่างนี่แหละเออผมว่ามาด้วยกัน แรมสามารถเพิ่มได้นะครับ อันนี้ผมใส่สิบหกกิกนะครับ อ่าแรมเพิ่มได้นะแรมมีสี่สล็อตนะครับ เล่นเกมก็เหลือๆแต่ท่านอาจจะไปเพิ่มเติมก็ได้นะครับก็ยังได้อยู่นะครับ รู้สึกจะรับได้ที่หกสิบสี่กิกนะ ไม่แน่ใจนะน่าจะหกสิบสี่นะครับหกสิบสี่หรือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ก็ดูที่สเปคของ ซี พี ยู ได้นะครับแต่ว่าสิบหก อ่าก็โอเคนะครับเล่นเกมลื่นไหลทุกเกมนะครับ อ่าหรือแล้วแต่ว่าแรมมันเหลืออีกสองช่องนะครับท่านไหนก็ จะไปใส่แรมเพิ่มก็สบายๆนะครับอ่าเป็นสามสิบสองก็โอ้โหเหลือๆแล้วนะครับ นะครับถ้าทำงานทั่วไปนะครับ เล่นเกมสบายนะครับ เจ็ดกิกะไบต์ตัวนี้ระบายความร้อนดีเลยนะครับระบายความร้อนทั้งตัวอ่าฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็อ่าอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับในเครื่องนะครับ อ่าผมจะมีโปรแกรมสำหรับเช็คพวกอุปกรณ์นะเรื่องความร้อนนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ test ในห้องแอร์นะ ถ้า test ในห้องแอร์มันไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะมันไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ อันนี้อันนี้เรามา test เอ่อ ในส่วนของเอ่อ นะครับ อ่าปั๊บนี่นะ เอามาดูตรงนี้ด้วยนะครับประกอบนะครับ ถ้าเราอยากได้เครื่องที่ทนๆนะครับเห็นไหมฮะอันนี้สามสิบแปดองศาเองนะครับ สังเกตนะ เนี่ยฮาร์ดดิสก์เห็นไหมฮะทั้งที่ใช้ลงโปรแกรมนะครับเออทุกที่ใช้ลงเกมนะครับอันเนี้ยซัมซุงอันนี้เป็นไดซี สี่สิบอุณหภูมิเย็นมากนะครับ เวลาเล่นเกมโดยปกติถ้าระบายความร้อนไม่ดีนะครับตัว เอ็น วี เอ็ม อี นี่จะร้อนมากครับอาจจะ ห้าสิบหกสิบ องศานะครับขึ้นเลยนะครับ อ่าส่วนตัวนี้นี่แค่สี่สิบนะครับอันนี้นะครับ ชัดเจนนะครับอันนี้คืออยู่ที่การประกอบล้วนๆนะครับล้วนๆเลยนะครับการประกอบแล้วก็การระบายความร้อนของตัวเคสนะครับ อ่าไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะ นะครับถ้าใครจะประกอบนะครับหลายๆอย่างนี่ครับต้องดูรายละเอียดนะครับจริงๆใครก็ประกอบได้นะครับแต่ว่าประกอบได้ดีหรือเปล่านะครับแล้วก็ ประกอบแล้วระบายความร้อนได้ดีหรือเปล่าเคสแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องบอกว่าบอกประมาณนี้นะ เอออันนี้ออกแบบมาค่อนข้างโอเคนะ นะครับ อันนี้ก็ดูจากนี่นะครับอย่างที่ผมบอกเลย ซี พี ยู นี่นะครับขึ้นไปยันหกกิกนะครับ <laughs> นี่เลยอ่า นะ ว่ากันไปนะครับสำหรับตัวนี้ ก็อยู่ที่ตัวเมนบอร์ดหลายๆอย่างครับปัจจัยนะครับการทำงาน อือฮึอ่าโอเค อ่า เราก็ดูรายละเอียด ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ก็ประมาณนี้เองนะถือว่าเย็นๆนะครับ เห็นไหมครับ อ่าสี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้าก็สูงสุดนะครับ สี่สิบหกแต่เล่นเกมก็อาจจะขึ้นนิดหน่อยนะครับสิบองศานะครับ สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสององศานะประมาณนั้นก็ถือว่าโอเค เย็นนะฮะเย็นระบบเย็นนะข้างในเพราะว่ามันเป็น อ่าเหมือนกับตัวพัดลมที่เป่าทะลุนะครับแล้วก็ อ่า จะเป่าทะลุอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับออกไปนะครับ ระบายได้ดีนะครับตัวนี้ก็ดูดออกไปเลย ข้างล่างนะครับจะยาวยื่นลงไปเป่าตัวฮาร์ดดิสก์ได้ด้วยนะครับค่อนข้างเย็นนะครับ นี่แหละครับถ้าการประกอบเราทำให้มัน เย็นตลอดเวลาได้นะครับยิ่งดีนะครับยิ่งถ้าอยู่ในห้องแอร์นี่ตัวนี้จะเย็นเป็นสองเท่าเลยนะ หรือว่าหลายเท่านะครับอยู่ที่เราปรับแอร์นะครับผมอ่าเพราะว่าตัวเนื้อเคสมันจะซับความเย็นเข้าไปนะครับ ซับความเย็นเข้าไปมันจะทำให้อุณหภูมิข้างในเย็นไปอีกนะครับ อ่าฮะนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับการประกอบมันก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับหลายๆอย่างเข้าไป นะครับ ทุกตัวนะครับผมจะใช้ power ที่ค่อนข้างจะนะครับ บอกว่าโอเคนะครับดีนะฮะ อ่า สามพันสามร้อย นะครับตัว ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ เอ็ม ประกันห้าปีนะครับ อ่าจะประมาณนี้นะของแสงประมาณนั้นนะครับถ้าท่านไหนที่จะ save นะครับเขาก็จะพวกที่ประกอบถ้าเขา save เขาก็จะลดราคาของ power ลงก่อนอันดับแรกเลยนะครับอ่านะใช้ตัวพันหนึ่งพันห้าพันหกอะไรใส่นะครับอ่าความนิ่งเสถียรนะครับใช้ยาวอาจจะนะครับใช้ยาวๆไปอาจจะไม่ work ยาวๆของผมอาจจะหมายถึงว่าถึงมากกว่าสามปีอ่ะอ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้อีกนะครับเราประกอบเครื่องเราไม่ได้ประกอบใช้แค่เอ่อไม่กี่วันนะฮะหรือว่าไม่กี่ปีอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ปีสองปีเราอยากให้ใช้ได้นานกว่านั้นนะอะไรประมาณนี้เนาะนี่นะที่ผมลงไปหลายตัวเฮนรี่พวกนู่นนี่นั่นนะฮะลงไปเยอะเลยนะครับอ่า God of War นี่ก็ค่อนข้างจะหนักเลยแหละนะครับการปรับเวลาปรับค่าสำหรับเกมออฟไลน์ตัวนี้โอเคเนาะเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันได้เลยนะครับอ่าอยากจะใช้เครื่องยาวๆทนๆนะครับที่ร้านรับประกันนะครับลงแล้วก็รับประกันซอฟต์แวร์หกเดือนนะครับผมถ้ามันใช้งานไม่ได้อย่างมันถามหา key หรืออะไรต่างๆต่างๆประมาณนี้เอามาได้นะครับ Activate Crack ให้ฟรีนะครับสำหรับของที่ร้านนะมันก็จะไม่ถามอีกเลยนะครับเพราะว่าผมก็เอาไปใช้นะอ่าพวกระบบพวกนี้ที่ผมลงเนี่ยผมก็เอาไปใช้ที่บ้านนะครับก็ทดลองใช้ในชีวิตประจำวันปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคเนาะเพื่อนท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับทักทายกันมาได้นะครับสำหรับเอ่อซ่อมประกอบคอมพิวเตอร์นะครับเออประมาณนี้เลยสอบถามได้เลยนะครับนี่เบอร์นี้เลยนะอ่าวันนี้ก็ได้เวลาจะปิดร้านแล้วจริงมีป้ายหน้าร้านนะท่านก็หาดูในคลิปประกันอันนี้ดูเผื่อรายละเอียดประมาณนี้แหละครับสอบถามกันมาได้เลยครับ